สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องโปรแกรม Miracast อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีหลายคนคอมเมนต์มานะครับว่าผม พูดไม่ละเอียดบ้าง แล้วก็ ไม่บอกรายละเอียดต่างๆสำหรับเรื่อง โปรแกรม เรื่องทีวี เรื่องใช้ Wi-Fi นะครับ ครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ทุกๆคอมเมนต์ ที่ติชมกันเข้ามาแล้วก็แนะนำ สิ่งดีๆเข้ามา เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมเลยจะมาพูดถึงเรื่องรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ตามที่ท่านแนะนำมานะครับ เพื่อ ให้ทุกคนเข้าใจ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็วันนี้ ก็จะมาเน้นพูดถึงเรื่องรายละเอียด ของโปรแกรมMiracast นะครับฝั่งนี้นะครับ Miracast นะครับ ว่า ต้องใช้ Wi-Fi ใช้ทีวีแบบไหนนะครับส่วนมากก็ จะเกี่ยวกับ ทีวีเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะหลายท่านนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่ายัง ไม่ได้เป็น รุ่นใหม่นะครับ ก็ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ วันนี้ก็เลยจะมา พูดถึงเรื่องทีวีนะครับว่า ต้องเป็นแบบไหนนะครับ ต้อง เป็น Wi-Fi เท่านั้นนะครับ ที่จะใช้ ร่วมกับ มือถือหรือว่าร่วมกับโปรแกรม Miracast ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น กล่อง ของ True นะครับเขาเรียกกล่องเราเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับ จะเป็นกล่องยี่ห้อ True ยี่ห้อ AIS หรือว่า BB DTAC อะไรต่างๆ ที่เขามีในท้องตลาดทั่วไปก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นเฉพาะของ True นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็ ไม่ได้รับโฆษณามาจาก True นะครับ ผมก็เพียงแต่ที่บ้านผมใช้เฉยๆผมก็เลยเอามา ทำให้ดูตัวอย่างนะครับ ก็ ลักษณะของกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือว่าที่ต่อกับทีวีนะครับ ก็ จะมี ซิมการ์ด แบบนี้นะครับ ที่เสียบกับปลั๊กไฟแล้วก็ด้านหลังก็จะต่อเข้ากับทีวีนะครับ เขาก็จะมีที่ต่อเข้าทีวี ไอทีวีก็จะเป็นลักษณะจอแบนนะครับ เป็นจอแบน มีที่ต่อ HDMI ต่อ VGA นะครับ สำหรับต่อ สัญญาณนะครับ ดังนั้นจึงขอแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะครับว่า เราต้องต่อมีทีวีเราต้องเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะมี HDMI หลายๆช่อง 1 2 อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จะมีช่อง USB ธรรมดาทั่วไปนะครับ หรือว่า จะมี HDMI 3 ก็มีนะครับ ในช่องต่างๆนะครับ นี่อันนี้คือด้านหลังของทีวีนะครับสำหรับใครที่ยัง ไม่ได้ดูคลิปแรกนะครับ ก็เข้าไปดู คลิปที่แรกนะครับบางทีอาจจะ ดูมาอาจจะไม่เข้าใจอาจจะงงเล็กน้อยนะครับ ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร ก็คือ เกี่ยวกับแอป Miracast นะครับ ต่อเข้าทีวีโดย ไม่ต้องใช้สายนะครับ ก็ลองเข้าไปดูคลิปแรกก่อนนะครับ ครับก็จะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทีวีที่จะใช้ ร่วมกับ โปรแกรม Miracast นะครับ ที่หลายๆคนก็บอกว่า ใช้ดีนะครับ แต่มี ส่วนน้อยนะครับว่าใช้ไม่ได้นะครับ ก็คงจะเป็น ทีวีรุ่นเก่า หรืออาจจะเก่ามากเกินไปนะครับที่ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ทดลองดูนะครับทีวีที่บ้านท่าน ถ้ามีคุณลักษณะแบบนี้ที่ผ่านมาที่ให้ดูมานะครับ ว่า เป็นคล้ายๆอย่างนี้ก็ลองโหลดแอป แล้วก็ไปทดลองใช้ดูนะครับ ก็คิดว่า ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้น่าจะใช้ได้ 100% นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็คือถ้ามันไม่ได้เราก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้นะครับ เพราะเราไปทำอะไรมากกว่า ที่เขามีมาแล้วไม่ได้นะครับ เราต้องทำได้แค่ที่เขากำหนดมาแค่นั้นนะครับ ครับผมก็ กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ ให้การรับชม ก็หวังว่า จะได้ รับการแนะนำหรือว่า คอมเมนต์ เพิ่มเติมอะไรก็แนะนำมาได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงได้ประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่อง Danupon Chanal ไว้นะครับ ก็จะมีคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย